โดดอ่ะ
อันนี้ไงเอาไปเต้นเร็ว
โห มันหล่อมากเลย
วันๆก็ร้องแต่โสด
เอ้าไม่เอาอย่าไปแกล้งลูกวัวไอ้ลูกว่า เต้นยังอ่ะเต้นได้ยัง
นี่หน้าไหนหน้าในอ่ะ
กินปลาด้วย
เออกินไปกินไป
กินเก่งหมา
ช่างมันไปหลายเออมันกินเก่งก็
แม่เห็นมันกินแล้วแม่จะหนาวมันกินทั้งวันเลย
เออช่างมันไปไรเออ
โอ้โหไปบ้านนู้นให้กินเนี่ย มันอร่อยของหวานนะ
เอาไส้นี้ไหมคะ
ไม่เอาเอาได้
ไส้ครีม
ไส้ครีมไม่มีมีไส้ดำ
ผมไม่ถามอ่ะ
ถ้าไส้ครีมเดี๋ยวไปซื้อร้านนี้เอา
ไส้ดำลูก
อร่อยนะ
ไส้ดำอร่อยนะ
ไม่กินทำไม
เดี๋ยวให้พี่เย็นไปซื้อให้ลูก
อย่าไปแกะไม่มี
ไม่มีลูก
แกะ
มีอะไร
อ่ะมาเต้นแล้ว แล้ว เอ้ยโจ้เดี๋ยวเอา fish oil ให้แจ็คมันด้วยเนี่ย
กินน้ำไหมลูก เหนื่อยยัง
ยังไม่เหนื่อย กำลังเต้นอ่ะมาเต้นนี่เอาเดี๋ยวสินี่ถ่ายรูปไปให้สุกดู
ไม่เอาเหรอ
เอาแล้วมาเต้นแล้ว
เอาว่าง ขนมจีบป่ะ
มาเต้นตรงนู้นลูกไป หันไปทางอากูที่ลูกกูจะได้ถ่ายรูป
โทรอยู่เนี้ย
หันไปทางอากูที่อากูจะถ่ายรูปเออ
อ๋อ โทรให้โผล่เห็นไง
อ่ะโชว์อะพอ
อ่ะถ่ายเออ ไหนถ่ายที่ไหนเออ อาหารมาทางนี้สิลูก เดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะบ้าตาย
เดี๋ยวนี่ไปให้แจ็คมันดูไม่ต้องหัวเราะ
เพราะว่า
อ่ะวิววิว
ลามีซัมเมอร์
ค่ะค่ะ
เอ๊ะจ้า
หยิบโกโทรมา เดี๋ยวหยิบโกมาค่ะ
อ่ะขายดีเว้ย
ใครโทรมา
หยิบโก ปูนมากับหญิงนุ้ยเหรอ ค่ะ
วิ่งหมดนี้ยัง
โทรมาอยู่ไหน
ตาย
หมดต่อ
วันนี้หยิบโกก็หยิบนุ้ยก็กลับมาเมื่อวานก็กลับมาแล้วอยู่บางกอกนั่นแหละ
แล้วไม่รู้ว่าเขาโทรมา
เขาโทรมาหาเองเขาบอกว่าอยู่ที่ไหน
แม่ดูเด็กหน่อยดู ดูหน่อยดูหลานหน่อย
มันจะดูหลานฉันเออไหนอ่ะ
โชว์อโหหน่อย
อ่ะเร็วสิอ้าวเร็วสิอโพดูอยู่อโพไม่ดูก็
ไม่เป็น
อ้าวเต้นสิลูกสวยแล้วเต้นเลยลูก
มีท่าจบแล้วค่ะ
จบแล้ว
อ่ะเอาใหม่ที่ป้าโพยังไม่ดูเลยเอาใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นน่ะ
มีไก่จัดด้วยคน
มีอะไรนะ
ไม่รู้
อ่ะดู
ใครสอนนะปุ๊กอ่ะไปเต้นตรงนู้นสิลูกไปเต้นตรงนู้นไปเต้นตรงนู้นเลยโอ๊ย
อ่ะแก้โหอีกแล้ว
ไปเต้นตรงนู้นไป
เขาดูตามมิวสิกค่ะ
โอ๊ย ไปเต้นเร็วไปเต้นตรงนู้นไป
จอยโทรหน่อย
ไปอยู่กับผมสัก2 วันเอาไหม เดี๋ยววันหลังว่างๆผมมานอนค้างสักคืนนึง
โทรมา
ฮะ เดี๋ยวจะหนีแอบ แล้วหนูมาถ่ายตรงนี้หนูมาถ่ายข้างหลังมาเจนถ่ายเนี่ยเออเนี่ยเออเดี๋ยวก็มาเปื้องไหลอุ้ยเปื้องไหล เออ
ไม่ของเขา
เจ็บมั้งไหมเนี่ย